สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะพาเพื่อนๆเดินชมดูบรรยากาศ ดูดอกไม้สวยๆ เอาบรรยากาศดอกไม้สวยๆให้เพื่อนๆรับชม วันนี้เจ้าของบ้านเขาไปไหนเนี่ย สงสัยไม่อยู่บ้าน บรรยากาศวิวภูเขา ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดหน่อยๆแล้วนะคะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมาดูลองกอง นี่ลองกอง ลองกอง ดูสิเป็นพวงเลย สวยงามสง่า เอาบรรยากาศลูกลองกองสวยๆ มีอยู่ต้นเดียวแนวหน้าบ้านข้างบ้าน ของเพื่อนเขาปลูกไว้ ดูสิ ดูสิ ยังปลูกไว้ได้กินสักหนึ่งต้นสองต้นอยู่นะเนี่ย แกปลูกไว้เจ้าของบ้าน ส่วนมากสวนแกก็จะมีแต่มังคุดเยอะ สวยงามเลย ลองกอง สวยงามสง่า อยู่กับลองกอง เขายังไม่นั่นนะคะ เขาเพิ่งเกิด เขาเพิ่งจะออกได้ประมาณเดือนได้มั้ง เดือนที่แล้วมาเขายังไม่มีลูกนี่ค่ะ เอาลูกกองกองสวยๆให้เพื่อนๆรับชม นี่เป็นพวง เขาเพิ่งจะออกเดือนที่ผ่านมานี่เดือนที่แล้วแหละ เขายังไม่โตนะคะเนี่ย เขายังไม่โต ดูสิ เป็นกิ่งเป็นก้อนสวยงาม ดก สวยๆ สวย สวยงาม สวยงามสง่า สงสัยไปหาหมอแน่เลย ไม่อยู่บ้านแบบเนี้ย เอาให้เพื่อนๆรับชมแค่นี้นะคะ ค่อยต่อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ